မင်္ဂလာပါค่ะ
ผิวเขาค่อนข้างที่จะแบบเนียนละเอียด
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
อ่อนเยาว์อ่อนโยนด้วยนะคะสรรพคุณของทานาคาบอกเลยว่าเด็ดมากนะคะเพราะเขาจะช่วยในเรื่องของการป้องกันแสงแดดฝ้าลดกระริ้วรอยรอยสิวนะคะ สวัสดีค่ะพบกับต้อย Variety 40นะจ๊ะทุกคนนะคะไม่ผิดช่องนะคะวันนี้นะคะต้อยเองนะคะด้วยความที่เราดูเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะคะเราก็อินอ่ะเราก็อยากเป็นน้องเมยอ่ะเราก็ เทียนพี่เทียนอยู่ไหนนะคะซึ่งบอกได้เลยนะคะเรื่องนี้กำลังฮิตรู้สึกว่าเขาไปถ่ายที่พม่าแล้วเวลาที่แบบนางเอกไปพม่านะคะเดี๋ยวเขาก็จะทาทานาคาที่หน้าด้วยนะคะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทานาคานะคะมีสรรพคุณอะไรทำให้คนพม่าถึงใช้กันแบบทั่วประเทศของเขาเลยก็ไปหาแล้วก็ไปสืบเสาะมานะคะก็ได้เรื่องราวมาว่านะคะทานาคาก็คือต้นไม้นะคะที่ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะที่มีเยอะมากในประเทศพม่านะคะแล้วเวลาเขาใช้นะคะเขาก็จะใช้ด้วยการเอาเปลือกของมันนะคะไปฝนนะคะกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปฝนให้เกิดการแบบเหมือนละเอียดนะคะแล้วก็ไปผสมน้ำแล้วก็ทาหน้าได้วันนี้นะคะก็4ตัวนะคะก็มีทานาคาโยเกิร์ตน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวจ้านะคะ สำหรับส่วนผสมวันนี้นะคะมีทั้งหมด4ตัวจ้าก็คือผงทานาคาน้ำผึ้งดอยคำนะคะแล้วก็โยเกิร์ตแล้วก็มะนาวนะคะเดี๋ยวเรามา ดูวิธีการผสมกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะตักทานาคานะคะ1ช้อนค่ะ น้ำผึ้งจ้ะ อีก1ช้อน มะนาว1ซี่ค่ะโยเกิร์ตสักประมาณ2ช้อนนะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันเลยจ้ะ เราไปพอกกันเลยจ้า ก็มาถึงขั้นตอนในการทาหน้าของเรากันเลยจ้านะคะก็ส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้นะคะเราก็นำมาทาที่หน้าเราได้เลยนะคะก็ส่วนผสมนี้นะคะก็จะมีทานาคามีน้ำผึ้งมีน้ำมะนาวมี โยเกิร์ตนะคะ ส่วนต่างๆพวกนี้นะคะ ก็ในเรื่องของทานาคาจะช่วยในเรื่องของจุดด่างดำฝ้ากระ ริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นนะทำให้หน้าเรากระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของสิวอีกด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของน้ำผึ้งนะคะ ก็เพิ่มความชุ่มชื้น ดูแลในเรื่องของการรักษาสิวด้วยเช่นกัน มะนาวนะคะ ช่วยทำให้หน้าเรากระจ่างใสมากขึ้นนะคะ และยังมีตัวโยเกิร์ตช่วยในเรื่องของการบำรุงทำให้หน้าเราเรียบเนียนใสกระจ่างมากขึ้น บอกได้เลยนะคะว่าสูตรเนี้ยดีมากจริงนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวไม่อยากหน้าเหี่ยว ไม่อยากหน้าแก่นะคะ อยากมีผิวที่มีสุขภาพดี อยากมีผิวที่อ่อนกว่าวัยนะคะ ก็ลองเอาไปทำสูตรนี้ดูนะคะ ก็นี่นะคะก็มาร์กให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปล้างออกกันได้เลยจ้า หลังจากล้างหน้าแล้วนะคะ ก็จะสัมผัสได้เลยนะคะ ว่าผิวมีความกระจ่างใสมากขึ้นจริงๆนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใช้สูตรนี้เรื่อยๆนะคะ บอกได้เลยว่าผิวจะดูอ่อนกว่าวัย แล้วก็มีความกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของริ้วรอยรอยดำนะ บอกได้เลยว่าเฮ้ยเมื่อก่อนนะต้อยจะมีสิวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ช่วงนี้ตอนนี้นะคะ ก็ริ้วรอยพวกนี้ก็เริ่มจะจางหายไป เพราะว่าเราใช้สูตรสมุนไพรพวกนี้นะคะ พอกหน้านะคะ บอกได้เลยว่ามันสามารถช่วยลดอายุเราด้วยนะคะ ไปลองใช้กันดูจ้า สูตรนี้ดีจริงๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เอาไปลองทำดูนะคะ ใช้ดีหรือไม่ดียังไงนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกต้อยได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับต้อยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้อย Variety 40 up นะคะ ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พี่เธียร
อยากให้ชมก็จะชมให้สมจิต
พี่เธียร
สวยปานเทพนฤมิตให้พี่หลง
พี่เธียร น้องเมยมาแล้ว